สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมก้าวนะครับ ช่องก้าวไปกับเมี่ยวนะครับ ครั้งนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ประเทศแคนาดานะครับ ผมเดินทางมาที่แคนาดาครั้งนี้เนี่ยทั้งหมด สิบเก้า วันด้วยกันนะครับ ก็จะเริ่มต้นที่แวนคูเวอร์กันนะครับ แล้วก็ไปจบกันที่โตรอนโตนะครับ ก็ในการเดินทางครั้งนี้เนี่ยผมเดินทางกับ อี วา Air นะครับ ใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพมาที่แวนคูเวอร์เนี่ยก็ไปต่อ flight ที่ไทเปนะฮะ สาม ชั่วโมง แล้วก็บินจากที่ไทเปมาที่แวนคูเวอร์อีก สิบ สิบถึงสิบเอ็ด ชั่วโมงนะฮะ ก็มาถึงแล้วนะฮะที่แวนคูเวอร์ ครั้งนี้เนี่ยผมจะไปไหนบ้างนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามชมกันในคลิปได้เลยนะครับ หวังว่าจะเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆในการมาเที่ยวที่แคนาดานะครับ ก่อนอื่นนะฮะฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ จะได้เป็นขวัญกำลังใจนะครับ ก้าวไปกับเมี่ยวนะครับ
ลงจากเครื่องนะครับ ก็แวะเข้าห้องน้ำนะฮะ แล้วก็ผ่านตมนะฮะ ตมที่นี่เนี่ยเขาไม่มีนะฮะ เขาจะเป็นเครื่อง
For the information of those passengers recently arrived on China Airlines Flight three two from Taipei, your baggage will be dispensed on carousel twenty-one.
แล้วก็ให้เราเอ่อ self service เองนะฮะแล้วก็พอได้ใบผ่านมาเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่ตรวจนะครับ พอตรวจเสร็จ เนี่ยเราก็มารับกระเป๋าบริเวณนี้ได้เลยนะครับ เครื่องลงปุ๊บนะครับ ลูกชายกับลูกสาวก็พาป๊ามาช้อปปิ้งนะครับ ช้อปปิ้งอะไรรู้ป่ะครับ ช้อปปิ้ง protein shake ให้กับตัวเองนะครับ ไม่ได้ช็อปให้ป๊าป๊านะ นะ ช็อปให้ตัวเองเลยนะเนี่ย อืม
แต่ว่าร้อยดอลนะปะ แต่ว่าอันใหญ่มันคุ้มกว่า
สวัสดีครับ วันนี้ป๊าเพิ่งมาถึงแวนคูเวอร์ชุนก็เลยมาต้อนรับป๊าป๊าด้วยร้านอาหารบุฟเฟ่ในแวนคูเวอร์ ร้านนี้โคตรอร่อย มากินเฉพาะตอนที่มีเงินเท่านั้น
Good morning นะครับ เช้าวันใหม่ที่แวนคูเวอร์นะครับ วันนี้พวกเราสามคนเนี่ยก็จะไปเที่ยวที่ตัวเมืองแวนคูเวอร์กันใช่ไหมโชกุน เราเราจะไปไหนกันบ้างครับโชกุน
เนี่ยไป <coughs> วันนี้จะไปบ้าน host ก่อน แล้วก็มาน่าจะ Stanley Park ไม่ก็ไปเดินในเมือง แล้วหลังจากนั้นก็ไปดูอ่า Capilano Suspension Bridge มันซึ่งสวยมาก มีค่าเข้า
ส่วนการเดินทางที่นี่เนี่ยค่อนข้างจะสะดวกสบายมากเลยนะครับ เราซื้อแบบตั๋ว Day Pass นะครับ ก็ราคาผู้ใหญ่ สิบเอ็ดจุดสองห้า นะครับ เราก็สามารถที่จะเดินทางแบบกันได้ทั้งวันไม่ว่าจะเป็นรถไฟแล้วก็รถบัสนะฮะ ก็ถือว่าสะดวกนะฮะ แล้วก็ราคาประหยัดด้วย
เดินทางที่แวนคูเวอร์นะครับอ่าที่นี่เขาจะมีรถไฟอยู่สามสาย ซึ่งตอนนี้เราอยู่รถไฟสายเหลือง ซึ่งเส้นนี้วิ่งออกนอกเมือง แล้วก็ สายสีน้ำเงิน Expo Line เส้นนี้วิ่งอยู่ในเมือง วิ่งเข้าไปแบบที่สำคัญสำคัญแล้วก็อีกสายหนึ่งคืออยู่ตรงนี้ วิ่งไปสนามบิน ค่อนข้างยาวอยู่
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreams.
โอ้ อันนี้เป็นโรงเรียนโชกุนไอโกะนะครับ ไทม์ทีนะครับ หอมมากเลยครับ โชกุนไกโกะพามากินโดนัทนะครับ
Baby, losing
ไอโกะเนี่ยคุยนักคุยหนาคุยตั้งแต่ก่อนที่ผมจะมาที่แคนาดาแล้วว่าถ้าป๊ามาถึงเนี่ยไอโกะจะพามาทานโดนัทที่ร้านนี้ เดี๋ยวป๊าจะลองกินดูก่อนว่ามันอร่อยไหมทริปนี้นะก็คือมาตามล่าของกินที่ลูกทั้งสองคนเนี่ย เขาทานกันที่นี่นะ แล้วเขาก็บอกว่าอร่อย หน้าตาเป็นไงวันนี้เราเลือกกันมาสามชิ้นนะเนี่ย ต้องโอ้โหเนื้อแป้งเละมาก อืม แป้งอร่อยอ่ะ แต่ว่ามันอมน้ำมันมากเลยนะเนี่ย ก่อนที่ป๊ามานี่ไอโกะบอกว่าป๊ามาถึงแล้วนะ ไอโกะจะพามากินนะฮะร้านโดนแดร้านนี้ก็อยู่ข้างๆโรงเรียนเลยไม่ไกลมาก อืม แป้งมันออกเหนียวๆนะ แล้วก็ เป็นรสถั่ว อร่อยเหมือนกัน
Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone.
And one chopped scallop. And one unagi. Unagi.
I'm out of my head. Some days my fear has me frozen. I'm brave and I'm broken. My soul is wide open.
อันนี้คืออาบุริแซลมอน อันนี้คืออุนากิ อันนี้ก็คือ scallop
ที่อันนี้ก็เป็น อีกเมนูหนึ่งที่ ไอโกะบอกว่าถ้าป๊าป๊ามาที่โรงเรียนแล้วเนี่ยจะพาป๊าป๊ามากิน เดี๋ยวป๊าลองขอชิมไส้ก่อนนะครับ โห คือเขาเอาเต้าหู้นะ แล้วก็ใส่ ข้าวเข้าไป แล้วก็โปะด้วยหน้า
Don't hurt me, my
ทั้งสามคนนะครับ ก็มาอยู่ในห้องสมุดนะฮะนี่ไม่ใช่ร้านคาเฟ่นะครับแต่เป็น ห้องสมุดก็ เจ๋งมากเลยอะเอาอาหารเข้ามากินได้ด้วย แล้วก็เครื่องดื่ม กินไปอ่านหนังสือไปนี่จะได้ความรู้มาก
Yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe. I'm yours to have.
ในห้องสมุดที่แคนาดาเนี่ยผมว่าดีมากๆเลยนะฮะเขามีหนังสือมีคอมพิวเตอร์ มีที่นั่งให้เราได้อ่านนั่งอ่านหนังสือ แล้วก็จะมีฮะเครื่องเครื่องซีร็อกซ์ด้วยนะฮะมีเครื่องซีร็อกซ์ แล้วก็ด้านหลังผมนี่ก็จะเป็นเหมือนแบบ เออเป็นแลบการเรียนรู้สำหรับเด็กเล็กๆนะครับ
You know how wild it could get. Yes, to love an emotional mess. Yes, you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get. To love an emotional mess.
ตอนนี้ผมก็พาเด็กๆนะครับ มาทานสเต็กที่ร้านอาริซ่านะครับ จบคุณบอกว่าเนี่ยป๊าป๊าอยู่ที่แวนคูเวอร์เนี่ยไม่ได้ทานอาหารดีๆเลย ไม่ได้สัมผัสสเต็กหอมๆเลย วันนี้ป๊าป๊ามาถึงแวนคูเวอร์เนี่ยก็เลยต้องตามใจโชกุนแล้วก็ไอโกะนะครับ มาทานสเต็กที่ร้านอาริซ่านะครับเป็นร้านสเต็กชื่อดังในแวนคูเวอร์เลย เมนูที่เราสั่งกันในวันนี้เนี่ยก็มีทั้งสเต็กมี Canadian lobster แล้วก็มีปลาด้วยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเมนูว่าน่าทานแค่ไหน
Faster and faster, the tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, Yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could
สเต็กร้านนี้อร่อยมากเลยขอบคุณอาปามากเลยนะครับ อร่อยมากเอ็นไฟก็กรอบ
โชกุนครับมื้อนี้จ่ายเท่าไหร่เนี่ยลูก
<coughs> ดูราคาอ่ะทำไมมันแพงขนาดเนี้ยพันกว่าเหรียญเลยนะเนี่ยหรือว่าเขาคิดผิดนะ
พวกเราสามคนก็เดินกันมาถึงที่ Gastown แล้วนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็เป็นนาฬิกาไอน้ำนะฮะที่อยู่คู่กับแวนคูเวอร์ประเทศแคนาดามานานนมนมนานเลยนะครับ ก็เป็นอีกจุดท่องเที่ยวนะฮะที่นักท่องเที่ยวที่มาเยือนแวนคูเวอร์แล้วต้องไม่ควรพลาดเลยนะฮะจุดนี้นะฮะ
This dancing, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy. You heard what I said.
ไอโกบอกว่าหนาวนะครับ ผมเลยบอกว่าแก้ความหนาวโดยการ กินเจลาโต้นะฮะ เพราะว่าเราต้องเอาความเย็นสงบความเย็นนะครับ มันจะได้เกิดไออุ่น
Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. You got me, babe. I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe. I'm yours to have.
โชกุนตรงนี้เขาเรียกว่าบริเวณอะไรเนี่ยลูก
อ่ามันคุณจำชื่อไม่ได้แต่ว่ามันคือส่วนหนึ่งของอ่า Stanley Park
เหรอ
ใช่
ก็ที่เราอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่า Harbor หรือปะ
Harbor Bay ใช่มันมันใกล้ๆกัน
อ๋อ Harbor Bay แล้วทางเดินเราเดินไปข้างหน้านี่เราก็จะไปอ่า Stanley Park ใช่ไหมแต่ตอนนี้มันยังไม่ทันไรนะห้าโมงเย็นมันก็เริ่มมืดแล้ว
ใช่ อืม
วันนี้โชกุนยาพาป๊าไปไหนเนี่ย
ไป <coughs> ไป Capilano Suspension Bridge
เหรอแล้วต้องเสียค่าเข้าไหมเนี่ยลูก ค่าเข้าคนเท่าไหร่อ่ะ
คนละห้าสิบกว่าเหรียญ
โอ้โหแพงไหมเนี่ยมันมีอะไรบ้างเนี่ย
ไม่รู้มันมีไฟสวยๆแล้วก็ป้าเดี๋ยวป้าก็พาเขาไปดู
เหรอ โอเคงั้นเดี๋ยวเราเดินไปดูกัน
Yes, you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess.
โชคดีมากเลยนะครับที่โชกุนเนี่ยมีจองตั๋วให้กับผมไว้นะฮะในรอบหกโมงครึ่งนะฮะเพราะว่ามาถึงที่นี่ก็หกโมงครึ่งพอดีเป๊ะเลยตอนนี้เขาไม่มีตั๋วแล้วถ้าไม่ได้จองออนไลน์มานี่สงสัยวันนี้เราคงไม่ได้เข้าไปแน่นอนเลยครับ
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears.
Feliz Navidad, Prospero Año y Feliz Navidad. Hello. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart.
To love an emotional mess.
ขอบคุณครับไอโกะครับเป็นยังไงบ้างลูกตื่นเต้นไหมจะได้ข้ามสะพานไม้แล้วเป็นสะพานไม้โบราณเลยนะเนี่ย
ตื่นเต้น
เมื่อสมัยก่อนเขาสร้างสะพานไม้เนี่ยเอาไว้ข้ามไปฝั่งนู้นกันเดี๋ยวเราจะได้ข้ามสะพานไม้กันแล้ว
Spinning out of control. Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone.
สะพานนี่เดินนี่คนที่นี่นี่เขาเล่นกันเนี่ยเขาโยกเยกโยกเยก <laughs> มันทำให้เราเกิดความเสียวหน่อยนะ
I blame you, lover. I'm out of my head. Some days my fear has me frozen. I'm brave and I'm broken. My soul is wide open. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get. To love an emotional mess. You got me, babe. I'm yours to have. Don't hurt me, My heart's in your hands. You got me, babe. I'm yours to have. Don't hurt me, baby.
บ๊ายบาย
อ่า Capilano Suspension Bridge.
ไว้เจอกันใหม่นะครับ
Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe.